สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับ อี พี นี้ก็เป็นช่วงของคอร์สอาหารจีนประเภทติ่มซำนะครับซึ่งเป็นเมนูที่ได้ทำให้ชมไปแล้วนะครับผมนำมาจัดเรียบเรียงแล้วก็ลงในหมวดหมู่ของคอร์สสอนเมนูติ่มซำกับเมนูซี่โครงหมูนึ่งเต้าซี่ซึ่งเป็นเมนูที่ค่อนข้างที่จะโบราณแล้วก็หาทานยากมากสมัยนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมรวมถึงวิธีการทำไปครับ ก่อนที่จะไปดู ส่วนผสมและก็รสชาติต่างๆนะครับเรามาดู ขั้นตอนแรกที่เราจะทำกันนะครับก็จะเป็นซี่โครงนี่นะครับเราต้องหมักซี่โครงก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ซี่โครงหมูหั่น ล้างทำความสะอาดนะครับนี่นะครับประมาณหนึ่งกิโล แล้วเราก็จะมี แป้งมันนะครับ อยู่ที่ห้าช้อนโต๊ะ แล้วก็จะเป็น ผงเบกกิ้งโซดาที่สองช้อนชานะครับนี่ฮะแล้วก็ลงแป้งมันมาเลยนะครับ ลงไปประมาณห้าช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยผงเบกกิ้งโซดานี่นะครับ สองช้อนชา แล้วก็จะมีน้ำเติมลงไปนิดนึงนะฮะ โอเคพอแบบปิ่มๆตัว ของซี่โครงนี้นะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับท่านผู้ชมเราก็คลุกเคล้าเลยครับ นี่นะครับ คลุกเคล้าให้ละลายเลยนะครับแป้งมันรวมถึงผงเบกกิ้งโซดานี่นะครับ เคล้าไปนะครับ นี่นะฮะ พอได้นะฮะท่านผู้ชมเราก็จะหมักซี่โครงของเรานะครับไว้ที่ ประมาณสองชั่วโมงนะครับโดยการนำเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาตู้ชิลนี่นะครับนี่นะฮะประมาณสองชั่วโมงเดี๋ยวเราก็จะนำซี่โครงเราไปไหลน้ำทำความสะอาดเดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับ นี่นะครับซี่โครงที่เราหมักไว้สองชั่วโมงฮะก็ได้เลยนะครับระหว่างหมักสองชั่วโมงนี้นะครับก็ให้พยายามคอย กลับซี่โครงจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนด้านบนนะครับให้ทั่วนิดนึงนะฮะนี่นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงกลับรอบนึงก็ได้นะครับเราจะนำไปล้างทำความสะอาดนะครับโดยการใช้ตะแกรงนี่นะครับหรือจะเป็นตะกร้าก็ได้นะครับเทลงไปเทแล้วก็ล้างหลายๆรอบให้สะอาดครับโดยปกติเลยที่ทำงานผมจะใช้วิธีไหลน้ำด้วยนะฮะอันนี้เราก็จะล้างหลายๆรอบก็พอนะครับนี่นะฮะ ก่อนที่จะไปล้างซี่โครงเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมนะครับ ก็จะเป็นกระเทียมสับนะครับแล้วก็จะเป็นเต้าซี่เม็ดอันนี้ก็จะ สับบ้างแล้วนะครับนี่นะฮะผมเหลือจากที่ทำซอสเต้าซี่นะครับก็นำมาใช้นะครับอันนี้ตัวเนี้ยจะเจียวเอาน้ำมันกันนะครับเพื่อมาคลุกกับซี่โครงเรานะครับส่วนนี้นะครับแล้วส่วนตัวรสชาตินะครับเครื่องปรุงเครื่องเทศนะครับก็จะเป็น เกลือสิบห้ากรัมนะครับก็จะเป็นผงปรุงรสสิบห้ากรัมเราจะไม่ใส่ผงชูรสกันนะครับนี่นะสูตรนี้แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายสี่สิบกรัมนะฮะแล้วก็จะเป็นซอสเต้าซี่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะแล้วก็จะเป็นเหล้าจีนหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็จะเป็นน้ำมันพริกเผาสองช้อนโต๊ะนะฮะแล้วก็จะเป็นพริกจินดาแดงสับนะครับประมาณห้าเม็ดแล้วก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าแดงประมาณหนึ่งเม็ดนะฮะหั่นเป็นเม็ดเต๋าเล็กๆนะครับประมาณนี้นะครับนี่นะฮะ แล้วตัวเครื่องเทศที่จะใส่ลงไปก็จะเป็นกระเทียมสับหอมแดงหอมแดงสับนะฮะแล้วก็เป็นรากผักชี นี่นะครับสับประมาณนี้นะฮะ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ล้างซี่โครงเสร็จเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปครับ
Okay.
ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ให้สะอาดเลยนะฮะท่านผู้ชม ล้างหลายรอบนิดนึงสังเกตที่ว่าซี่โครงเราก็จะไม่มีความลื่นนะฮะ ถ้ายังไม่สะอาดมันจะมีความลื่นๆนะฮะของตัวเบกกิ้งโซดานะฮะต้องให้แบบหมดลื่นเลยนะครับ เราก็จะพักไปก่อนให้สะเด็ดน้ำเลยนะฮะระหว่างรอซี่โครงสะเด็ดน้ำเดี๋ยวเราไปเจียวเอาน้ำมันของกระเทียมกับเต้าซี่นะฮะไปครับเราก็นำกระทะมาตั้งนะครับเปิดไฟ เราก็เติมน้ำมันลงไปเลยครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ลงเป็นกระเทียมสับนะครับลงไป ตามด้วยเต้าซี่นะครับ ปกติก็ใช้เป็นเม็ดนะฮะอันนี้เป็นผมสับหยาบๆนิดนึงนะฮะเหลือจากที่ทำ ซอสเต้าซี่นะครับ ก็เลยนำมาทำให้ชมนะครับ ใช้ไฟเบาไปนะครับ ตัวเต้าซี่นะฮะเราจะสังเกตไม่ไม่ได้นะฮะเราจะดูที่ กระเทียมนะฮะให้กระเทียมมีความเหลืองนะครับ ตัวกระเทียมกับเต้าซี่ที่เราเจียวนะฮะเราจะไม่ใส่ลงไปนะครับ เราจะเอาเฉพาะน้ำมันนะครับ ต่อเมนูนี้นะฮะท่านผู้ชมเป็นเมนูที่โบราณนิดนึงนะครับเดี๋ยวนี้ตามภัตตาคารตามโรงแรมนี่ก็จะไม่ค่อยมีเสิร์ฟแล้วนะครับ ไม่ค่อยจะทำเสิร์ฟกันแล้วนะครับ จะหาทานยากนิดนึงท่านผู้ชมก็ลองไปทำทานดูนะฮะ ทำไม่ยากครับแต่ว่าขั้นตอนค่อนข้างที่จะจุกจิกนิดนึงนะฮะ ครับสังเกตที่กระเทียมนะครับให้กระเทียมมีความเหลืองนะครับนี่นะฮะ เราก็จะมาพัก น้ำมันเราไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ชัดไหมครับท่านผู้ชม ก็พักให้เย็นนะฮะ แล้วก็จะมาเริ่มทำขั้นตอนต่อไปเลยครับ เราก็ลงรสชาติไปเลยนะครับเกลือครับ ผงปรุงรสลงไปครับ น้ำตาลทรายลงไปครับ เหล้าจีนครับ ถ้าไม่ทานเหล้านะฮะก็ไม่ต้องใส่ท่านผู้ชม น้ำมันงาครับลงไปเลยครับ น้ำมันพริกเผาครับ ตามด้วยน้ำมันที่เราเจียวนี่นะครับลงไปเลยครับ แล้วก็มาละลายรสชาติก่อนนะครับใช้มือเลยนะฮะท่านผู้ชมใส่ถุงมือนะครับ เมนูนี้นะฮะการทำนี่ฮะจุกจิกนิดนึงแต่ว่าอร่อยมากนะครับท่านผู้ชม การันตีเลยครับเมนูนี้ที่สำคัญเลยเดี๋ยวนี้หาทานยากเลยนะครับ
Okay.
พอละลายแล้วนะครับนี่นะฮะเราก็มาลงเป็น พริก ที่ดูกับพริกชี้ฟ้าแดงนะครับลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมรากผักชี หอมแดงสับนี่นะครับ หอมแดงหรือหอมแขกก็ได้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็คลุกเคล้าอีกรอบครับ ที่ทำงานนะครับเวลาเสิร์ฟเราจะ ใช้เป็นเต้าซี่เม็ดนะฮะโรยตอนที่เราจะนึ่งด้วยนะครับ เป็นการตกแต่งนะฮะ แล้วก็มาลงเป็นซี่โครงเราเลยครับ นะครับ คลุกเคล้าครับ นี่นะครับพอคลุกเคล้า เข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะหมักซี่โครงเราไว้ประมาณ หนึ่งวันนะครับท่านผู้ชมโดยการแช่เป็นตู้ชิลช่องธรรมดานี่นะครับประมาณหนึ่งวันถึงสองวันนะครับก็จะเข้าเนื้อมากนะครับสำหรับรสชาตินะครับพอถ้าเกิดทำเยอะนะครับพอเข้าเนื้อนะฮะหนึ่งถึงสองวันเนี่ยก็เก็บเข้าตู้ฟิตได้นะครับเพื่อไม่ให้รสชาติเนี่ย เข้าเนื้อจนเกินไปนะครับก็นำออกมาทานเรื่อยๆนำออกมานึ่งได้เรื่อยๆนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวจะนึ่งให้ชมหน้าตานิดนึงนะจะได้ เห็นหน้าตานะประมาณไหนนะครับ เราก็จะมีเข่งนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะฮะ นี่บอกไว้ก่อนเลยนะครับนี่อันนี้ยังไม่เข้าเนื้อนะครับแต่จะนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ชม หน้าตาสักนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ โอเคพอสวยงามนะครับ อ่าประมาณนี้นะท่านผู้ชม ก็ลง ตัวน้ำรสชาติลงไปนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวก็นำมานึ่งเลยนะครับ โดยการใช้ไฟแรงเลยนะฮะในการนึ่งนะครับ ให้น้ำเดือดจัดนะครับ นี่นะฮะ จะนึ่งอยู่ที่ประมาณสามสิบนาทีนะครับปิดฝาครับ เดี๋ยวเรากลับมาชมหน้าตาครับ ซี่โครงเราก็นึ่งมาอ่าสามสิบนาทีเลยนะครับเดี๋ยวมาชมหน้าตากันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ มาครับ เดี๋ยวเราก็จะมา แต่งหน้านิดนึงนะครับ โดยการเป็นลงพริกเส้นนี่นะฮะเป็นพริกชี้ฟ้าหั่นเส้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยผักชีสักยอดนะครับ นี่นะครับ หน้าตาจะชัดนะครับของซี่โครงหมูนึ่งเต้าซี่นะฮะเป็นสูตรภัตตาคารเลยนะครับนี่นะครับที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมให้ชมนิดนึงนะครับ ว่ารสชาติจะประมาณไหนนะครับอันนี้คือทำแล้ว เสร็จก็คือนึ่งให้ชมเลยนะครับพอให้เห็นหน้าตานะครับ รอนิดนึงนะครับ เพิ่งออกจากซึ้งเลยนะครับ มาครับ อืม ร่อน นี่ขนาดเพิ่งทำเสร็จนะฮะนึ่งร่อนเลยนะครับนี่นะครับ ไม่มีติดกระดูกแล้วครับท่านผู้ชม รสชาติก็ได้เลยครับนี่ขนาดเพิ่งทำเสร็จแล้วนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับหมักไว้สักหนึ่งวันหรือสองวันนะครับโดยการแช่ตู้ชิลหรือตู้ช่องธรรมดานี่นะครับรับรองว่าอร่อยกว่านี้แน่นอนนะครับ ก็ฝากลองเอาไปทานดูเมนูนี้นะฮะเป็นสูตรจากภัตตาคารที่นำมาอ่านำมาฝากกันเลยนะฮะชมคลิปแล้วนะครับชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี ลาไปก่อนสวัสดีครับ